ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่สวนละไมค่ะ จังหวัดระยองนะคะ วันนี้เราจะมากินทุเรียนบุฟเฟ่กันค่ะ เขาจะมีสองแพ็กเกจนะคะ มีเป็นแพ็กเกจ A แล้วก็แพ็กเกจ B ค่ะ วันนี้โมเลือกเป็นแพ็กเกจ A นะคะ ก็คือว่ามีทานทุเรียนบุฟเฟ่ต์แล้วก็ผลไม้อย่างอื่นด้วยนะคะ แล้วก็มีชมสวนต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
เออพี่ยังไม่ถ่ายยืนเลยเออเอออยู่ตรงนั้นนะ หนึ่ง สอง สวยป่ะพี่ไปถ่ายใหม่ที่เขา
จุดจำหน่ายบัตร รีบมากเลย นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากช่อง YouTube โมมากิน Channel วันนี้มา อ่า ทุเรียนบุฟเฟ่ด้วย แล้วก็มาขออนุญาตถ่ายรีวิวด้วยได้ไหมคะ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
ค่ะ สองท่านพันสี่นะคะ
ใช่ค่ะ เออเออหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะแพ็กเกจ A ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทานละแปดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ แปดร้อยห้าสิบบาทโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
แปดร้อยห้าสิบคูณสองฮะ
เป็นโจ้เลย
รอบเที่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรอบเที่ยงนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือบัตรนะคะ คนละ แปดร้อยห้าสิบบาท คือเป็นแพ็กเกจ A นะคะ ได้ชมสวนด้วยนะคะ พอเราได้ได้ใบใบมาแล้วนะคะ เขาก็ให้คล้องที่มือค่ะทุกคน นี่คล้องอย่างนี้นะคะ แพ็กเกจ A ค่ะ แล้วก็ให้แม็กอันนึงค่ะ อันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ย ได้มาเป็นใบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ติดอย่างนี้เลย ชึบ อย่างนี้ใช่ป่ะแม็ก ถูกปะ <laughs> อ่ะ ทำนี้หน่อย ทำนี้หน่อย
เออเดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะ
สองคน
ลูกค้าขึ้นได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีรถมานะคะ เราก็จะขึ้นที่รถนะคะ นี่ อันไหนแพ็กเกจ A แพ็กเกจ B ขึ้นในสองคันเลยเหรอคะ นี่ค่ะ
ขึ้นด้านหน้าก่อนนะครับ
อ๋อ คันหน้าออกก่อน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แกะ แกะหรือแพะนะ น่ารักจังเลย ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังขึ้นรถนะคะ มาชมสวนนะคะ ด่านแรกเลยเราเจอแพะก่อนนะคะ
แกะแกะ
เมื่อเออแกะแกะเออ ด่านแรกเราเจอแกะก่อน น่ารักมากเลยน่ะ ทั้งแกะทั้งคนให้น่ารักหมดเลย <laughs> เหมือนสวนนี้เขาอยู่บนเขานะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ รถเขาจะขึ้นไหวไหมเนี่ยเพราะเรา <laughs> สนุกอ่ะ ของโมนะคะ อยู่ท่านละแปดร้อยห้าสิบค่ะ สองคนกับแม่ก็พันเจ็ดนะคะพันเจ็ดพอดี <laughs>
ถ้าปกติอะเออพันแต่ว่าลดโปรโมชั่นแบบลด
บาย
พันก็คือคนละพัน
เขาจะมีเป็นรอบๆทุกคน มีรอบเช้าเก้าโมงนะ รอบเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายสาม นี่ค่ะสวนเงาะ มันเหมือนแดงๆเขียวๆนะคะ นี่ เขาปลูกหลายอย่างเลยอ่ะ อันนี้มังคุด มังคุด คืนอย่างนี้เลยนะทุกคน คนข้างหน้านี่คือแม็กนะคะเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆหน่อยจ้ะแม็ก <laughs> อ่ะ วิวดีมากทุกคน คือแบบวันนี้มันไม่ค่อยมีแดดด้วยอ่ะ โอ้นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เออ บรรยากาศดีนะคะ ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะ จุดทุเรียน สวนละไมนะคะ นี่ ถึงจุดทานบุฟเฟ่ต์แล้วเหรอ ไวมากๆเลยค่ะ สีเหลืองลงนี่ แล้วสีส้ม แต่ของเรายังไม่ไปนะ ของเราจะไปแพ็กเกจ A ทุกคน อ๋อ นู่นไงแพ็กเกจ A อ่ะ จะถึงแล้ว อ่า แพ็กเกจ A นะคะ อยู่ใกล้ๆกันทุกคน วิวดีบรรยากาศดีมากค่ะ เราก็ถึงจุดกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างไปเลยค่ะ เข้ามาตรงด้านแรกนะคะ ก็จะมีจุดน้ำดื่มนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ เป็นอัญชันนี่นะคะ อัญชัน แล้วก็เป็นน้ำเก๊กฮวย น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบนะคะ เขาบอกว่าโปรดรับประทานแค่พอรับประทานนะ อย่าเหลือทิ้งนะคะ มุมสลัดบาร์ทุกคน
ขนมด้วย
นี่วงกลมๆเลย มุมสลัดบาร์นะคะ อุ้ยแอบเห็นทุเรียนแล้ว นะคะทุกคน เป็นแบบเป็นวงกลมๆเลยทุกคน นี่เป็นพวกสลัดนะคะ เขามีฝาครอบอะไรให้เรียบร้อยเลย มะเขือเทศ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกเผือกแล้วก็ข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกจากเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
วุ้น
วุ้น อ่า อันนี้เป็นวุ้นเหมือนกันนะคะ
วุ้นเหมือนกัน
บรรดาขนมหวานนะคะ ตรงนี้ ทางสลัดและขนมหวาน นี่เป็นสลิมค่ะ อันนี้ขนม นี่เป็นขนมพวกรวมมิตรเนาะ ประมาณรวมมิตร นะคะ นี่ เผือกเชื่อม ฟักทองนะคะ อ่า มัน โอเคค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ วนรอบๆเลย อันนี้เป็นเหมือนพุทราเนาะ พุทราเชื่อม อันนี้เป็นแตงไทยลอดช่องนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นผักสลัดค่ะทุกคน สวยมากสดมากนะคะ อันนี้เป็นพวกผักนะคะ แล้วด้านบนก็จะเป็นชามช้อนนะคะ ค่ะ และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นมุมทุเรียนบุฟเฟ่ค่ะทุกคน นี่เขาก็จัดเป็นจานๆไว้ให้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่า
ชอบแบบไหนสามารถแตะแตะเนื้อเลือกดูได้เลยนะครับ
แต่แต่เนื้อเลือกได้เลยนะคะ
ได้ครับลูกค้าชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยครับ
อ๋อค่ะ นี่เขาก็จะแบบ
ทานไม่อั้นครับ
แพ็คเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ค่ะ คือปอกเรียบร้อยเขาก็จะแพ็คใส่จานแล้วก็ซีลใส่ถุงอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ นี่
อันนี้ไม่ติดอ่ะ
นี่ค่ะ ใส่ถุงมืออะไรเรียบร้อยเลยนะ
เปลี่ยนจานให้หน่อย
คือแบบละลานตามากทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนนะครับอันนู้น
อ๋อ ไหนอะ นี่ อ๋อเขาดูด้วยสายตาก็พอแล้วนะ
ไม่ต้องเคาะ
<laughs>
เดี๋ยวไปเคาะมันครับเคาะเดี๋ยวเพี้ยน
อ่ะ เอาข้อเดี๋ยวเพี้ยนนะ อันนี้แบบกรอบนอกนุ่มในนะทุกคนเขาจะปอกให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห สวยมากค่ะ
ให้เขาจับ
นี่ เอาแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แบบไม่ต้องปอกเปลือก เดี๋ยวหนูไป
ได้ครับ
อันนี้โมจองนะคะ ลูกนี้ <laughs> นี่ค่ะ อ่า เตรียมทุเรียนวันละกี่ตันคะเนี่ย
ก็ วันธรรมดาน้อยหน่อยครับ
วันธรรมดาก็น้อยหน่อยนะคะ อย่างเสาร์อาทิตย์นะคะ
อาทิตย์ก็เยอะหน่อยครับหนักหน่อย
เยอะหน่อย เป็นตันๆเลยนะคะ
ครับ มันแตกไง
อ่า โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ย เออเออใช้ได้ใช้ได้ นี่ค่ะ อ่า
ไม่ได้ไข่จาน
เป็นสวนแบบนี้แบบ เขาเรียกว่าไง เป็นส่วนตัวดีเนาะ ไม่ค่อยวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ย สวย อันนี้สวยมากเลยทุกคน อ่า ไปแล้วค่ะ อีก พลูหนึ่งนะคะ
รู้ไง
อืม
ติดเนื้อจัด
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
มันกรอบๆมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอเค อะ เดี๋ยวเราไปมุมอื่นกันนะทุกคน ค่ะ พอ อ่า มุมทุเรียนเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นมุมข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ โหย มะม่วงนะคะทุกคน แบบเต็มเลยค่ะนี่นะคะ เขาก็จะมีจานไว้ให้นะคะ อันนี้ปอกให้ด้วยเลยใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ทุเรียนน้ำทุเรียนนะคะ แล้วก็มีเนื้อทุเรียนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีป้ายอะไรเรียบร้อยเลยนะ ต่อไปค่ะทุกคน เป็นมุมขนมจีบซาลาเปา นี่ อันนี้เป็นซาลาเปาค่ะทุกคน ขนมจีบ ไส้อะไรบ้างคะ
ไส้หมูแล้วก็ไส้ครีมไส้ถั่ว
ไส้หมู ไส้ครีม ไส้ถั่วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น
ขนมถ้วยขนมฟักทอง
ขนมถ้วย ขนมฟักทองค่ะ ขนมไทยๆก็มีนะคะทุกคน อืม น่าทานมากค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนถัดมาก็จะเป็นมุมไก่ทอดส้มตำส้มตำไทยส้มตำปลาร้านะคะ คือตำกันแบบสดๆเลยเหรอคะ เห็นเป็นไก่ทอดก่อนนะจ๊ะทุกคนเป็นปีกบนค่ะ น่องปีกบนนะคะ ขนมจีนค่ะทุกคนมุมนี้เป็นมุมขนมจีนน้ำยาป่า ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ นี่อ่ะ เปิดหม้อได้ค่ะแม่ อันนี้เป็นขนมจีนค่ะทุกคน
ครับขนมจีน
อ่า
แกงเขียวหวาน
อ่า
หนูเอาลูกชิ้นมาเติมอีกไปเออ
อ่าอันนี้ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำยาป่านะทุกคน
ครับน้ำยาป่า
อ๋อข้นมากเลย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นแกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ครับ
แกงเขียวหวานไก่ หูยจะว่าไปคือมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ที่สวนนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณผักเคียงค่ะทุกคนมีหลากหลายเลยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูมุม สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอ่า ผลไม้ค่ะทุกคนเขาใส่ตู้เรียบร้อยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นมีแคนตาลูปนะคะ แล้วก็มีเป็น แก้วมังกรค่ะมากเลยแบบใช้มือหยิบได้นะคะ แล้วก็เป็นสับปะรดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นสละนะคะ แล้วก็เป็น ลองกองนะคะ แล้วก็โอ้ยสุดท้ายนี่มีไอติมนะ มีไอติมนะทุกคน มีไอติมใส่กลวย ใส่กลวย ใส่ถ้วยก็ได้ใส่กลวย เขามีกลวยให้นะนี่ค่ะ มีหลากรสเลย แต่เริ่มแรกเราหยิบทุเรียนกันก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยค่ะ นี่ เอาแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือขอเขาแบบว่าไม่ไม่ปอกเปลือกนะ มันจะได้สวยๆอะทุกคน อืม นี่ค่ะหยิบ อ่า
เยอะเปล่า
นิดเดียวเขาไม่ชอบกินเยอะ เดี๋ยวจะได้กินอย่างอื่นด้วย อืมแซ่บอีหลีเด้อ อืม
ข้าวเหนียวไก่ทอดคีบได้เลยนะคะ
อืม อุ้ยน่ากินมากทุกคน ตำเองได้เลยนะคะ
ลูกค้าจะทานอะไรตามไหม
อืม
อะไรนะคะ ปลาร้าราดนี้เลย
ปลาโค้งนี้ค่ะ อุ้ยน่ากินมาก อันนี้คืออ๋อของโมเลยนะฉ่ำๆเลย เอาสักคนละสองชิ้นก่อนเนาะแม็กเนาะ อืม อ่ะ นี่นะคะ ไก่ทอดค่ะเอาชิ้นหนึ่งนะ
เอาอีกชิ้นไหม
นี่ค่ะ ไก่ทอด ร้อนเลยอะ่ะ แบบ นี่ เอาไปทีละนิดมันจะได้แบบไม่ร้อนมากเนาะ ไป นี่แค่นี้นะคะ แล้วก็ อุ้ย ไป
อ่ะ
นี่
เอา
คือตำน้อยๆนะทุกคน นี่ อุ้ยน่าจะแซ่บน่าดูอะแม็กเอ้ย อืม ไป เดี๋ยวเราค่อยมากินพวกข้าวเหนียวทุเรียนอะไรอย่างงี้เนาะ น้ำแข็งด้วยได้ไหมอะเอาไป ไป น้ำเปล่าใส่น้ำแข็ง ไป นี่ค่ะ ไป ไปกินกันเถอะ เดี๋ยวแม็กตำตำ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โมขอเป็นทานส้มตำก่อนนะ อยากกินมากเลยอ่ะ นี่นี่นี่ ส้มตำไทยค่ะ แม็กแบบทำมาอร่อยมาก อืม อย่างที่ต้องการเลย เปรี้ยวหวาน เผ็ด อร่อย ตำส้มตำมันแบบต้องรสนี้เลยอ่ะ คือตำครั้งเดียวนี้ได้รสนี้เลย อร่อย อืม อืม มีไก่ทอด อืม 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 ไก่ทอดอร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆทุกคน อืม อร่อยมาก อืม เอาข้าวเหนียวไปจุ่มน้ำ อืม ถ้าใครตำแบบอยากให้แม่ครัวตำก็ตำได้ค่ะ อันนี้แม็กตำเอง ชิม อือหือ เด็ดแม็ก จิ้ม ของอร่อยต้องจิ้มน้ำนะคะ อร่อย อืม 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 น้ำปลาร้าเขาอร่อยนะที่เนี่ย อืม อืม ขอซดน้ำปลาร้าหน่อย อร่อย อืม อือหือ อืม จับ อืม เขาซีนอะไรเรียบร้อยเลยนะทุกคน นี่ค่ะ หอมมาก นี่ค่ะ อันนี้แบบสุกพอดีนะ นี่ค่ะ นี่โมชอบแบบทานเล็กๆ ใครชอบมั่งอ่ะ มันจะอร่อยมากเลยอ่ะ อือหือ อืม นุ่มมาก อืม อืม <laughs> เม็ดเล็กนิดเดียวเอง อืม เป็นหมอนทองนะคะ อืม อืม ละลายเลยอ่ะ อื อืม เออ อันนี้ปกติเขาจะปอกเปลือกนะ แต่ว่าโมแบบว่าขอมาสวยๆ นี่เนื้อไก่ฉีกทุกคน ทานเลย อุ้ย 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 เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ค่ะ อื้อหือ อร่อยจริง อืม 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 กรอบนอกนุ่มในมันจะมีความมันเพิ่มมานะทุกคน แล้วก็แบบหวานน้อยกว่าแบบสุกพอดีอะ อร่อยเลย ให้ดูให้ดู นี่ นี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มใน กินเลยนะคะ อืม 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 อืม
เขาไม่ค่อยซื้อกับข้าวเข้าตลาดนะเห็นซื้อแถวหน้าตลาดนะ
อืม
ซื้อซื้อซื้อแล้วกลับเลย ซื้อแค่ถุงซื้อ
โมตักขนมจีนแกงเขียวหวานมาเพิ่มนะคะ แต่คงทานพวกขนมอะไรไม่หมดแน่ๆเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วย อ่า เดี๋ยวชิมเลยค่ะ เป็นไก่นะคะ แล้วก็ใส่มะเขือค่ะ อืม อืม เป็นแกงเขียวหวานที่ไม่หวานมาก ดีค่ะ เครื่องแกงหอมนะคะ เขาพิถีพิถันในการทำนะ แต่ละอย่างนะคะ อืม กินจนกว่าจะอิ่มอ่ะทุกคน อืม กินอีกคำหนึ่งนะทุกคน อืม อืม บรรยากาศดีมากๆ นี่ กินไปชมวิวไปนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากๆเลย เนี่ย แล้วก็เห็นห้องด้านล่างนี่เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็มีพนักงานส่วนตัวนะคะ เป็นพนักงานทำความสะอาดส่วนตัวค่ะ คอยเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรนะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่จ้างมาเป็นพิเศษนะเนี่ย เอาของไปเก็บนะคะ ด้านบนบริเวณที่แม็กอยู่นะคะ ก็จะเป็นสวนทุเรียนค่ะทุกคน แต่โมขึ้นไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวซูมกันใกล้ๆเลย นี่ นี่ลูกทุเรียนค่ะ แม็กเขาบอกว่าอย่าไปใกล้ทุเรียนมากเดี๋ยวหล่นใส่หัว นี่ ว้าว <laughs> ลูกใหญ่ไหมแม็ก เออ หุยซูมได้ไกลมากเลยอ่ะ เห็น ทุกคนคะโมก็ถึงต้นทุเรียนแล้วนะคะ เอาต้นใกล้ๆสุดนะ เพราะว่า ไกลๆโมเดินไม่ไหว นี่ ทุเรียน หลายลูกเลยต้นหนึ่งหลายลูกมาก เป็นลูกเดียว ลูกคู่ นี่ค่ะ ลูกใหญ่จริง ลูกน่าอยากได้พูนู้นเลยอ่ะ นี่ตอนนี้ก็เราก็ทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะขึ้นรถกลับกันนะคะ ทุกคน เขาก็จะทำการตัด ตัดอันนี้ค่ะ ทราย ตัดเรียบร้อยแล้วกินเสร็จเขาก็คือตัดเรียบร้อยนะคะ ว้าว นี่ลมเย็นมากเลย เขาใส่เกียร์อะไรอะ เขาขับแบบชำนาญแล้วไง ชอบไหมชอบแบบนี้ไหม โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย